ไอ้พริกทงพริกไทย ดิบมีเบิดพุ่นน่ะปัดโธ่ อืม ระวัง โอ้วันนี้มาตลาดสี่มุมเมืองนะคะมา มาดูตลาดผักดูสิคะโอ้โหขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้กระเทียมนี่นี่เดี๋ยว เอากระเทียมก่อนจ้า ซื้อกระเทียมก่อนนะคะนี่ ซื้อกระเทียมด้วยจ้า
เอาอะไรครับ
กระเทียมน่ะโลละเจ็ดสิบ โลนึง
นี่หอมแดง จะแบบไหน จะแบบนี้หรือแบบนี้หรือแบบนี้
หอมแดงเอาแบบเป็น หอมแดงโลเท่าไหร่เออเอาอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ก็เอาโลนึง โอ้ อันนี้ห้าสิบบาท เอาแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็อร่อยเราเอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้ละกันอีกโลนึง หอม หอมแดงหอมใหญ่หัวใหญ่
หอมแดงอยู่ว่ามาจากจีนอีกนะ
อันนี้หอมไทยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
เออโอ้ยมีแต่จีนหว่า
อันนี้หอมแดงไทยอันนั้นที่จะเป็นจีนห้าสิบบาท
จีนมาคุมตลาดหมดแล้ว
เป็นเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้เก้าสิบเจ็ดสิบร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ครับ
อืมเดี๋ยว ร้อยหกสิบจ้า อืมดูสิ โอ้ดูสิคะพี่น้อง ถุงมะเขือเทศนั่นถุงเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่
ฮะ
ร้อยยี่
ร้อยยี่
ครับ
อ๋อ
ห้าโล
อ๋อห้าโลถุงละร้อยยี่
ทางนี้ทางนี้
เออไป
แล้วประมาณเจ็ดเดียว
โอ้ดูสิครับดูดูดูมะเขือเทศ ปากชิงโค ดูดิ หกสิบบาทเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูก่อน
ระวังรถ
เอามาอีกแล้ว รถขนเขา
จะเอาแบบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เหยียบผลไม้เขา
ดูเขาคัด ดูเขาคัดมะเขือเทศสินั่นน่ะ <laughs> อ่ะ อ่ะดูออกทีวี
ออกทีวี
ออกกล้อง ดูสิคะ ถุงนั้นเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาท
ห้าสิบเหรอสี่สิบบาท
หกสิบบาท
หกสิบ
นี่หกสิบบาทเจ็ดสิบบาท
อ๋อมันต่างกัน
หลายเบอร์เลยครับ
อ๋อมันมีหกสิบนี่ไงอันนี้หกสิบเองอู้ดูสิ โอ้โห